สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์กาวันโคกระเพอนะครับ วันนี้กระผม ได้มีโอกาสมา เข้าป่าหาฟืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อยู่แบบวิถีชีวิต ชาวบ้านนะครับ อันนี้ ก็วันนี้ได้เข้าป่านะครับ ไม่ใช่เข้าป่าหรอกครับ มา ริมริมป่านะครับ ไม่อยากเข้าไปลึกนะครับวันนี้ พอดีมาเห็น หมากผีพวนนะครับ เลยอยากมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ไปดูเลยนะครับ ลักษณะหมากผีพวนนะครับ อันนี้จะเป็นพืชเถาวัลย์นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ผีพวนนะครับ ผีพวนหรือว่านมควายนะครับ ภาษาไทยนะครับ ส่วนภาษาเขมรก็เรียกว่า ดับตรีลบัด พ่อแม่พี่น้อง ดับตรีลเลิกจากแมร เมสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแถวนี้นะครับ อันนี้มีผลด้วยนะครับ ผลจะเป็นพวงๆเลยนะครับ แต่นี่ก็ เห็นอยู่ผลเดียวนะครับ คนเก็บไปหมดนะครับ เพราะไม่อยู่นะครับนั่นนะครับ เห็นหรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้องหลายพวงเลยนะครับ ผลสุกจะมีสีส้มแดงเลยนะครับ นี่ครับ ผลก็มีรสเปรี้ยวนะครับ มีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวหวานๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแต่ลำต้นเลยนะครับ ผลแล้วแต่พันธุ์นะครับ นี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้อง ส้มๆนะครับ
เอาพ่อเก็บอันนี้แดงๆ
อันนี้สรรพคุณทางยาก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บำรุง กินใช้รากนะครับ เวลาลูกหมากต่อมลูกหมากอักเสบนะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเยี่ยวกระปิดกระปรอยนะครับ นี่ใช้ รากของต้นผีพวนนะครับ เอาไปต้มกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่สรรพคุณทางยาที่เคยใช้นะครับ อันนี้เป็นพืชเถาวัลย์นะครับพ่อแม่พี่น้อง หมากผีพวนนะครับหมากผีพวนหรือ นมควายนะครับ หรือ ตุ่มตรีลบัด ลำตรีลลำตรีลบัด เป็นเถาวัลย์นะครับ ขึ้นตามพืช ต้นไม้อื่นนะครับ อันนี้ใช้ เป็นพืชเลื้อยขึ้นต้นไม้อื่นนะครับ เป็นเถาวัลย์
เอาพ่อเก็บนี่แดง
ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ไม่เสียหายนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาพ่อเก็บอันนี้แดงๆให้หน่อย
ผมมีหลายเลยนะครับ แต่อยู่สูงนะครับ ครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านขอขอบคุณครับผู้ติดตาม